สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะครับ กับพระปิดตาประสิทธิคุณครับโอ้โห รุ่นนี้โอ้โหดู <laughs> ที่โอ้โหดูเทปเหลืองเลยนะรุ่นนี้นะครับจะสร้างเมื่อปี 2535 นะครับ รูปแบบก็จะเป็นพระปิดตาจำนวนทั้งหมด 3 พิมพ์นะครับ ก็มีพิมพ์ เล็กพิมพ์กลางและพิมพ์ใหญ่นะครับ มาดูกันโอ้โห นี่ครับกล่องกำมะหยี่อย่างดีนะ มาดูด้านหน้าก่อน โอ้โหด้านหน้าความสมบูรณ์นะครับโอ้โหโอ้โหบิ่นเล็กน้อยเนี่ย หัวเข่านะไม่น่าไปจับเยอะเลยผมเนี่ย อันนี้พิมพ์กลางนะครับ อันนี้พิมพ์เล็กนะครับ แต่ละพิมพ์ก็เหมือนกันนะครับนี่มาด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีนี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นอักขระเลขยันต์นะครับ เขียนว่าหลวงพ่อเชิญ แล้วก็จะมีปีพศสร้างแล้วก็ติดจีวรโอ้โห ติดจีวรหลวงพ่อเชิญด้วยนะครับ พิมพ์เล็กเหมือนกันไหม พิมพ์เล็กเหมือนกันทั้ง3องค์นะครับเดี๋ยวผมแกะดูให้นะ นี่ พิมพ์เล็กพิมพ์กลางก็ติดจีวรนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ถือเป็นพระปิดตาอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมบูชา ของหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีครับ